สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์นะครับ SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถอีโคคาร์นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับใช้งานนะครับพร้อมกับออปชั่นนะครับเต็มเลยนะครับคันนี้และค่างวดนะครับถูกมากๆเหมือนกับผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับอ่าเดี๋ยวคันนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้ามิตซูบิชิมิราจนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งทั้งคันเลยนะครับคันนี้รับประกันได้ว่าคุ้มเกินคุ้มแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ว่าสวยแค่ไหนนะครับสำหรับกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นชุดเดิมนะครับกระจังหน้าตัดขอบนะครับโครเมียมสัญลักษณ์ตัวเดิมนะครับมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจากโรงงานเลยนะครับไล่มาในส่วนของแม็กอลอยนะครับแม็กอลอยนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งของเราจัดส่งให้เลยนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับขอบ สิบห้า ยางเต็มดอกปีใหม่ๆใช้กันยาวๆไปเลยนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกลางค่อนข้างโดดเด่นพับด้วยระบบไฟฟ้าและสเกิร์ตนะครับตัวนี้มารอบคันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับเป็นแฮชแบ็กนะครับหาที่จอดสะดวกสบายนะครับอ่าสำหรับกระจกด้านหลังนะครับเป็นชุดกันฝ้าด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดมาดูนะครับตรงนี้นะครับสำหรับที่เก็บของด้านหลังนะครับไล่ดูเลยนะครับฝากระโปรงนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่มีการขยับนะครับมาพร้อมกับตัวเปิดโช้คนะครับค่อนข้างสะดวกสบายนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับว่าออปชั่นดีแค่ไหนตามไปเลยครับมามาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับไล่จากคอนโซลเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับไม่มีที่ติเลยนะครับมาพร้อมกับ แอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้าในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับห้านิ้วนะครับตัวนี้นะครับรองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับสาย อาร์ค ยู เอส บี นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับตัวนี้สามก้านพวงมาลัย power และยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรองรับกับชุดเครื่องเสียงได้นะครับรับโทรหรือว่าเล่นกับชุดเครื่องเสียงได้เลยนะครับส่วนแอร์นะครับสี่ระดับ manual นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับคันนี้ แก๊กเดียวติดนะครับย้ำเลยนะครับว่าใครที่มองหารถที่ ราคาถูกแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับผ่อนสบายๆต้องคันนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของเลขไมล์นะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับว่ายังสดแค่ไหนตามไปเลยครับมามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับไล่จากฝากระโปรงบนเลยนะครับตัวนี้นะครับแผ่นเพจทุกตัวนะครับยังอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับแผ่นเพจมอกนะครับจากโรงงานนะครับแผ่นรองความร้อนตัวเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเลยนะครับตัวนี้นั่นหมายความว่ารถคันนี้ยังเดิมแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของคันหน้านะครับและตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสีเดิมนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับตัวนี้มาพร้อมกับกำลังเครื่องนะครับ ห พันสองร้อย ซีซี อีโคคาร์ สามสูบ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับราคาค่างวดนะครับสำหรับเจ้า มิตซูบิชิมิราจ หนึ่งจุดสอง GLX ปี สิบแปด หรือ หกสิบเอ็ด นะครับ เสนอราคาเลยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อน สามพัน บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับล้อแม็กยางใหม่ ท่อตัวนี้ได้ไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ทางเราไม่คิดเงินเพิ่มเติมเลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับสำหรับรถอีโคคาร์ผ่อนสบายๆ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ ต้องคันนี้เลยนะครับ อยากได้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ รถเดิม รถดี สมยงคาร์เซ็นเตอร์ คลิปนี้ สวัสดีครับ